สวัสดีค่ะ ค่ะมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่เช้าตลาดนัดมื้อ15ค่ำค่ะพี่น้องค่ะ15ค่ำนี่เป็นตลาดนัดนากลางนะคะเด้ออำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็พิเศษแน่ค่ะมื้อนี้พิเศษแน่ตลาดนัดมื้อนี้มีหมอลำพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งหมอลำอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งของค้าของขายก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะอยู่ตลาดนัดก็สิบ่ค่อยมีคนปานใดเงียบอยู่แต่ว่าคนไปอยู่หมอลำหมด เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งหมอลำก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวไปย่างเลาะก่อนค่ะไปหาย่างเลาะเบิ่งก่อนมีหอดเห็ดเฟืองเห็ดฟางของอยากของกินของค้าของขายก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้องหลายคือเก่าแต่ว่าคนนี่พุ่นล่ะคนไปอยู่หมอลำหมดเดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งหมอลำ บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าผู้ใดมาย่างตลาดเช้ามื้อนี้พิเศษก็ได้เบิ่งหมอลำพร้อมมื้อนี้ มีหมอลำนำ บรรยากาศตลาดนัด เนี่ย ท้ายไปบางหันมันหลุด เฮ็ดบ้าง นี่เอาดอกน้อยๆนี่สันจานนี่ชุ่มดอกน้อยๆเอาไว้ละบอก
จ้าไว้แล้ว
จ้ะอย่าเอาไว้ครึ่งกิโล ดักแด้ค่ะ ผักสดผักด่างอ่างหญ้ามีหมดสุอันสุแนวกับพริก กระเทียมใส่ตำบักหุ่งจานละเท่าไหร่จานนั้น
50 บาทค่ะ
จานละ50 บาทอ๋อจานละ50 บาทเป็นจาน พริก บรรยากาศตลาดน้ำยามมื้อเช้าค่ะ เสียงหมอลำตึงๆอยู่คนเดียวคนน้ำพอง Channel ว่าพี่น้องย่างไปทางหมอลำพุ่นล่ะเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะย่างเลาะไปเรื่อยๆ ดอกค่ะ จานเท่าไหร่จานนั้น
จานละ20 บาท
จานละ20 บาทขนมหมกค่ะ ใส่หวานหรือใส่เค็มตา
ใส่หวาน
ใส่หวานขนมหมก หนังแห้ง แกงใช้ผักขี้เหล็ก นั่นสิเป็นข่าแห้งค่ะ บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้าค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็พิเศษก็คือมีหมอร้องหมอลำเดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องย่างเลาะไปทางหมอลำซะก่อน ขนม โบราณ ต้มเส้นยายก็ยังขายดีคือเก่า
จ้าจ้าจ้า กินขนมเส้น
จ้า ไปอยู่นะ นั่นก็พอ
ไปเขาไปอยู่
บ่จ้า ฝนบ่ทันได้ตกพอปานใดจักเทื่อ
ขายไว้ก็ตาย
เกิดละบ่ ขายละบ่
เกิดค่านี่บ่ไปบ่มาได้ไง
มันบ่ทันได้นั่น ยังบ่ทันได้ลาดอก หัวปีอยู่
เสียเงิน
ขนมสายไหม บรรยากาศตลาดนัดยามมื้อเช้า มีหมอลำหมอลำพร้อมกัน เดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งหมอลำ
ช่วงนี้ครับก็
มีบักม่วงสุก บักม่วงสุกโลเท่าไหร่จ้า
นะครับ ส่งงานเพลงช้าๆ
โลละ 25 บาท 4 โล 100 5 โล 100
นะครับ กับพวกเราชิโน่
4 โล 100 5 โล 100 เอา
นะครับ ถือว่าวันนี้ต้องขอบคุณทางเจ๊ทางเฮีย
อันนี้โล 20 บาท
ร้านรวมเกษตรอำเภอนากลาง
โล 20 บาท
ที่จัดกิจกรรมดีๆ นะครับ ลดแลกแจกแถม สมนาคุณนะครับ สมนาคุณลูกค้านะครับ
คนอยู่ตลาดนัดบ่มี อยู่หมอลำ
อ่ะ วันนี้ส่งผลงานเพลงซาซาฝากความเป็นความสุขให้พี่น้องกันได้ช่วงแรก
มาตลาดนัดแต่มาเบิ่งหมอลำพร้อมได้มื้อนี้
เสื้อสาวสวยนะ
ในตลาดนัดค่ะมื้อนี้ค่ะ
เขาแต่งเป็น
ตลาดนัด
อยากให้อายรู้ว่าน้องบ่สู้ใจดัง หากยังบ่พร้อม ได้บ่มาจากมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครทางนั้น
ตลาดนัด
สำยังขายค่า คนสาบานว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแล้ง หามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกลาให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตรา
ในตลาดนัด
ให้ฉายาว่าไม้อาดอง สวัสดีแล้วกันนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ เจอกันกับพวกเราแล้วกันค่ะ ภาษาไปก่อนเนาะแม่เนาะ อากาศมันร้อนนะคะเนาะ
แดดฮ้อนคักอยู่โดดบ่ได้ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวสิพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ